สวัสดีค่ะ สีกากอล์ฟพูดกับหนุ่มกรรชัยลูกทั้งสามคนมีใครเป็นพ่อแท้ๆบ้าง ก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ให้สัมภาษณ์สีกากอล์ฟเบื้องลึกชีวิตส่วนตัว เธอเล่าว่าตนเองเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาจากจังหวัดพิจิตร เคยมีชีวิตสมรสกับทหารเรือแต่ใช้ชีวิตร่วมกันได้เพียงหนึ่งปี ก่อนจะแยกทางกันไปต่อมาเธอพบรักใหม่กับดีเจคนหนึ่งในจังหวัดพิจิตร แม้จะรู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ตาม และด้วยเหตุนี้เกิดปัญหาเรื่องการรับรองบุตร จนต้องให้พระรูปหนึ่งมารับรองลูกให้แทน สีกากอล์ฟเปิดเผยว่าปัจจุบันมีลูกสามคนโดยคนโตอายุ สิบสาม ปี ซึ่งยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนัก เธอบอกกับหนุ่มกรรชัยด้วยว่าในบรรดาพระทั้งเก้ารูปที่เคยเกี่ยวข้อง มีบางรูปเป็นพ่อของลูกและบางรูปมีความสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน จนนำไปสู่การตั้งครรภ์ทั้งโดยธรรมชาติและยุติการตั้งครรภ์ด้วยตัวเอง ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเปิดคลิปสัมภาษณ์อีกครั้ง ซึ่งสีกากอล์ฟได้เล่าละเอียดถึงพ่อของลูกแต่ละคน โดยลูกคนแรกเกิดจากดีเจที่มีครอบครัวแล้ว และให้พระสุรพลซึ่งรู้จักกันมารับรองบุตร ส่วนลูกคนที่สองเกิดจากการแต่งงานกับดอกเตอร์สุริยา ที่สึกจากพระแล้วมาร่วมชีวิตกันแบบถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมาหลังคลอดลูกคนที่สองได้ไม่นาน เธอตั้งครรภ์อีกครั้งกับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งตอนนั้นเธอยังไม่ได้เลิกลากับดอกเตอร์สุริยา ทำให้เครียดมาก และไม่ต้องการเก็บลูกคนที่สามไว้เนื่องจากจับได้ว่าพระรูปดังกล่าวมีหญิงอื่น จึงขอเงินจากท่านไปซื้อยาขับเลือดและยุติการตั้งครรภ์ หลังจากนั้นก็เริ่มห่างกันไป เธอเล่าว่าช่วงหนึ่งเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกแสดงอาการไม่พอใจที่เธอตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ แต่ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มมีความระแวงกันและกัน โดยเธอเห็นข้อความจากหญิงสาวรายหนึ่ง ส่งมาว่าคิดถึงจัง ทั้งที่บันทึกชื่อไว้ว่าเป็นพระ เมื่อเธอถามท่านไม่ตอบแต่กลับทุบโทรศัพท์ทิ้ง เหตุการณ์บานปลายถึงขั้นอันตราย ขณะเธอเดินทางไปเชียงใหม่กับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกได้มีหญิงสาวหน้าตาอ่อนวัยตามมามีเรื่องด้วย และถึงขั้นคว้าปืนของพระรูปนั้นมายิงใส่เธอ แต่โชคดีที่ปืนด้านกระสุนไม่ลั่นทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ ช่วงท้ายสีกากอล์ฟกล่าวทั้งน้ำตาว่าหนูทำยังไงก็ได้ให้ลูกหนูมีชีวิตที่ดี พร้อมเผยเพิ่มเติมว่าเธอรู้ตั้งแต่ต้นว่าดอกเตอร์สุริยาไม่มีฐานะ แต่ก็เลือกใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ช่วงเวลานั้นเธอมีปัญหาครอบครัวกระทั่งเลิกลากับดอกเตอร์สุริยา ก่อนจะมาเจอกับพระมหาบุญเลิศวัดใหม่ยายแป้นเป็นคนที่สาม และมีประเด็นฮือฮาอีกคนคือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรเป็นคนที่สี่ ที่ได้มีความสัมพันธ์กันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความที่ไม่ได้ป้องกันด้วย จึงท้องอีกครั้ง แต่ตอนนั้นไม่ได้มีสามีเป็นตัวเป็นตน พอรู้ว่าท้องก็ไปบอกกับท่าน แต่ท่านบอกว่าไม่พร้อม สีกากอล์ฟเล่าว่าหลังจากที่คิดได้ไตร่ตรองแล้วก็คิดว่าลูกอีกคนเธอเลี้ยงได้คนนี้จึงไม่ได้ทำแท้ง เธอจึงเก็บเด็กไว้กระทั่งลูกคลอดได้ในปี หกสอง จากนั้นอีกประมาณ สามสี่ ปี เธอรู้สึกว่าขาดสภาพคล่องจึงได้ไปขอเงินค่าเลี้ยงดูกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรที่เป็นพ่อของลูก แต่ท่านบอกว่าให้ได้ปีละ หนึ่งแสน หรือเดือนละ แปดพัน เท่านั้น ขอบคุณขอบข่าวค่ะ